โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันอีกครั้งครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆถามมาว่าเกมที่เรารับฟรีจาก พี เอส Plus นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะไม่ต่อนะฮะ แล้วเราจะสามารถซื้อมันได้ยังไงนะ อย่างเช่นเกมนี้ของผมนะฮะ อันนี้ที่เป็นเกมที่รับฟรีมันจะมีเครื่องหมาย plus เครื่องหมายบวกอย่างนี้นะ ก็เวลาเราเข้าไปนะฮะ ไม่กดผิดนะฮะ เวลาเราเข้าไปนะฮะ มันก็จะ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ให้โหลดอย่างเดียวนะ โอเค อันนี้คือเรายังมีพัสอยู่นะ ก็คือเหมือนเพื่อนๆกะจะไม่ต่อพัสแล้วนะฮะ อันนี้เราก็ไปที่ลองไปที่นี่เลยนะฮะ Play Store อ่ะฮะ แล้วเราก็ไป หาเกมที่เราจะซื้อนะฮะ อย่างเมื่อกี้ผมเล็งเจ้า God of War สาม ที่ ได้ฟรีไว้นะครับ เกมอื่นก็ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะ นี่ครับผมก็อย่าง God of War สาม Remaster นะฮะ เราก็เลื่อนมาแล้วก็เข้าไปนะฮะ ปั๊บ นี่ครับผม ก็ไม่ยากนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะมีเลือก Add to Cart นะครับ ก็คือจับใส่ตะกร้านั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็คือดาวน์โหลดได้เลย ถ้าเรายังมีพาสอยู่นะก็โหลดได้เลยกับอันนี้ฮะ ก็กดเลือก Add to Cart นะฮะ โอ้ นะฮะ กด O เลือกไปเลยนะ แล้วก็นี่ครับ อ่า กด proceed to check out เลยก็ได้นะ ก็ใช้วิธีการซื้อเกมธรรมดานะครับ นี่ครับ อยู่ในรถเข็นแล้วนะ ไปดูที่รถเข็นกันนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาออกนะฮะ ไปที่เครื่องหมายกากบาท กด O โอเค อันนี้เองฮะ ออกมาแล้ว นะฮะ ก็ น่าจะ เพื่อนๆยังไม่ได้เปิดหาดูนะ น่าจะนี่แค่นี้เองนะ ก็ซื้อได้แล้วนะ แล้วก็เป็นเจ้าของเกมได้เลยนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ต่อ plus นะฮะ เราก็สามารถซื้อเกมที่เราอยากเล่นได้นะครับผม โอเค ก็เป็น ประมาณนี้แล้วกันนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะ ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนฮะ บ๊ายบาย